โอ้ พี่น้อง ปักไงเลยครับไงครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม พี่นายมาปักเบ็ดอีกเนาะ มื้อนี้เป็นเหยื่อลูกปลาหมอ บ่ฮู้ว่าสิปักถูกหนาหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าพอดีหมู่บ้านนี้น้องมันไปได้ปลาขอนมาปลาหมอล้วนๆเลยครับท่านผู้ชม หนาเดือนหกเนาะ มื้อนี้มิถุนาเนาะ วันที่สองที่สาม เดี๋ยวลองเบิ่งครับ หมายก็จะเป็นไม้คลองส่งน้ำนี่แหละเพราะว่าน้ำนะเห็นหน้าบ่มี ฮะ พี่หน้าก็เอาเบ็ดมาประมาณ หลังน้อยๆนี่ประมาณจักยี่สิบได้มั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปฟ้าปากกันเหยื่อลูกปลาหมอเนาะ พี่ได้ให้เบิ่งหมายครับท่านผู้ชม นี่ หาโมงกว่าละ ก็ที่เป็น เนี่ยคลองส่งน้ำนี่ เพราะว่าเมื่อวานก่อนที่พี่น้ามาปักมันบ่มีเหยื่อเนาะเป็นเอาใส่เดือนมามันบ่ work ปานใดปานนั้นก็ได้ปลาโจ ได้เป็นสิบเนาะ นี่ ผักมันหลาย เมื่อกี้พี่น้าไปแหวกไว้ละ มื้อนี้น้ำมันขึ้นเนาะ เมื่อก่อนบ่มีน้ำ ท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวสิปักไปตามคลองปูนนี่เนาะขึ้นไปพูน พูนละปลากล้วยพูน ขึ้นไปทางเทิงพูน มันในในในไหนาบ่มีน้ำครับท่านผู้ชมป่ามันก็ลงมาอยู่ในห้องเหมืองนี่แหละ นี่ คลองปูนน้อยๆนี่ มีโตเด้อครับเด้ออย่ามองขามเด้อ ไปเดี๋ยวพี่หน้าสิปัก นี่ เห็นไหมครับมันขึ้นอยู่นี่ มีหุบแน่นอน พอเมื่อคืนก่อนที่พี่หน้ามา นี่ครับ ให้เบิ้งข้างๆ ปลาเขาบ่มีน้ำเลยเพราะฝนบ่ตกเนาะ ฝนตกมากก็เอาย่อยแยะหนึ่ง มาเดี๋ยวให้มาปากัน เอาคล้องทรงน้ำนี่ละก่อน นี่ครับ ลูกปลาพี่หน้าสิปัก ลูกปลาเข็ง พี่หน้าสิปักให้เลื่อยไปข้างหลังหน่อยหนึงนะครับเด้อ นี่เบ็ดที่พี่หน้าดัดแล้วเนาะ เพื่อที่จะให้หัวมันทิ่มแล้วลูกปลามันสิดินดีครับผม ปักคลองปูนมันสิปักยากจังน้อยครับต้องหาที่ปักเอา มันมัน ท่านผู้ชม ไม่ยังติด ไป เดี๋ยวไปเบิ่งกัน น่าจะเป็นงู นั่น งูป่า โอ้งูกินปลา เห็นไหมครับ ลำตะเบ็นเลย มันพี่น้อง งูป่า เอาหางพันให้ยังไง อ้วนบึกเลย เนื้อหางพันหยาอย่างอ่ะ นึกว่าปลา กินตะเวนเลย พี่น้อง ไปอย่ามากินอีกเด้อ ครับพี่น้อง พี่หน้ายางกลับมาเนาะ เงียหล่อนละ ยังไม่ทันได้มืดเด้อครับเด้อมันเบิ่งขี้ฝ่า ฝนจะตกบ่ เอาหลังพ้นติดพี่น้อง นี่ มาลุ้นกัน นั่นนั่นนั่นโอ้ปรากฏบ่ โอ้โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ปลาคอใหญ่ คุณผู้ชม สุดยอดสุดยอด นี่ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด กินหน้ามาแล้วสุดยอด คุณผู้ชม บ่ทันได้มืดเลย ใส่เห็นบ่ นี่ ให้เบิ่งครับเบ็ดปีหน้าเห็นบ่ติดออกมุมปากเลย สุดยอด อย่ามองขามเด้อพี่น้องท่านผู้ชม หมายแบบนี้นะคลองทรงคลองทรงน้ำนะ เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้มตั้งแต่หัวเว้นเลย สุดยอด เหยื่อลูกปลาหมอ ครับพี่น้องท่านผู้ชม คลองทรงน้ำแบบนี้อย่ามองขามเด้อ น้อยๆนะ มีโตแน่นอนครับมันแอบแอบอยู่ตามในทอนี่แหละ ไป นี่ พี่หน้ายางกลับนะได้มาแล้วหนึ่งโต เห็นไหมครับมาท่านได้มืดอยู่ หนึ่งแต้ม หัวคำ ไปเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนยามครับผม จักสองทุ่มเนาะ ครับ พี่น้อง อันนี้สองทุ่มกว่ากับสามทุ่มเนาะ พี่หน้ามายามเบ็ดเนาะ หลังนี้อยู่คือเก่าครับ โอ้บ่ได้ท่ายากันยุงครับพี่น้อง โอ้ย โอ้หลังนี้ติดครับหลังนี้ติด โอ้ปลาคอปลาคอ เห็นไหมครับนู่นนู่น โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลุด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  ติดมุมปากเลย โอ้ พี่น้อง บักไงเลยครับ ออกเบ้าตาเลย เห็นไหมครับ นี่ครับ หมานแห้ง เห็นแบบพี่นายป่ะติดออกเบ้าตาเลยครับ หมานหมานหนึ่งแต้มนะครับ คลองปูนนี่ยังเงียบจะโลอยู่เลยครับพี่น้อง อืม โอ้พี่น้อง คือติดตาย นั่น นี่ครับ ตาปากจะโล อืม ได้กินปลาเกลือครับ แต้มที่สอง โอ้ เบื้องหลังนี่ โอ้ปลาคอ น้อง ออก แทงออกจมูกเลย แต้มที่สามครับ พี่หน้าให้เบิ้งครับผม นี่เห็นปะ เบ็ดแท่งออก นี่ แท่งออกปากบนเลยครับ ออกเบาตาเลย เบ็ดตัวน้อยๆนะครับเห็นไหม มันมัน แต้มที่สามครับ หลังนี้บติดครับ พี่น่าได้ยินเสียงบุ้มบุ้ม พี่น้อง อู้อู้ปุ่นปุ่นปลาคอใหญ่ครับ นั่น ปลาคอใหญ่ครับ ดินแห้งครับ อ่ะเดี๋ยวลุ้นกันครับ โอ้ พี่น้อง ปักไงเลยครับ สุดยอดสุดยอด นี่ พี่น้อง บักไงเลยครับ เห็นไหมครับ สุดยอด เป็ดพี่หน้าแท้งออกเบาตาคือเก่า บักไงเลยครับ สุดยอดครับ แต้มที่สี่ เห็นเป็ดพี่หน้าป่ะ ครับเดี๋ยวมาสรุปยอดกัน ขึ้นนี่เนาะ ตัวใหญ่ๆ ได้ยักโตนะ สี่โตครับผมหมานหมานครับหมานแห้งท่านผู้ชม สำหรับคืนนี้เนาะ เดี๋ยว พี่น่าสิกลับบ้านละ ติดตาม ยามมื้ออื่นเช้าครับผม สิได้จักโตเนาะ อ่ะ คืนนี้ก็ขอซ้ำนี่แหละครับ และติสวัสดิ์ครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีบรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้ามาเก็บเบ็ดเนาะ ตื่นสายหน่อยนึงมื้อนี้หกโมงครึ่งแล้วครับ ไปเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม เมื่อคืนพี่น้ามายามได้ไป สี่โตเนาะใส่ดีๆทั้งนั้นเลย มาเดี๋ยวมาลุ้นกันหลังแรกครับเอ้าเบ็ดหาย โอ้ นุ่นนุ่น ท่านอยู่กับน้ำพี่น้อง หลังแรกหลังแรก เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ดีนะมันหลุด ท่านอยู่กับกิ่งไม้พอดีครับผม แต้มแรก เกือบเกือบปากขาด มาแล้วหนึ่งแต้ม ใส่ดีๆครับกำลังแกง หนึ่งแต้ม สุดยอดติดออกมุมปากคาง หมันหมัน พอได้ออมพอได้ออม หมายคล้องปูนครับบ่ผิดหวังครับ ไปเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ หลังนี้บ่ติด ฝนตกน้ำขึ้น โอ้ โอ้โอ้ พี่น้องเห็นบ่หลังพุ่น ติดติดติด โอ้ปลาคอน้อย พันหนุ่มๆนะน้อยก็เอา เบ็ดพี่หน้าติดออกเบ้าตาบนเลยออกข้างบนอย่างเดียว ส่วนมาก เห็นไหมครับ นี่ แต้มที่สองครับ มาแล้วสองแต้ม สำหรับเช้านี่เนาะหมานหมานหมายข้องปูนครับ สองแต้ม พี่น้อง คลองนี่คือเงียบตัวโลเท่าล่ะ ฮะเดี๋ยวพี่หน้าสิท้ายให้เบิ่งด้านหลังติ้มติดเด้อ มองนี่ก็เงียบกิ๊บสามหลัง ไปเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผม หลังนี้บ่ติดครับ ป่าเนี่ยยังดินเดียวเดียวเดียว โอ้ท่านผู้ชม หลังพุ่นหลังพุ่นติดอยู่เห็นปะ เดี๋ยวพี่น่าจะตั้งกล้องไว้นี่แหละ อืม ให้เบิ่งไกลๆเด้อ โอ้ ท่านผู้ชม สุดยอด กินเล็กตัวนี้ นี่ ปุ๊บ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  แต้มที่สามครับ โอ้เกือบหลุด แต้มที่สาม ตอนนี้สาวนี่เงียบเลย หลังนี้ท่านผู้ชมเมื่อคืนที่ได้ปลาคอตัวใหญ่ ครับ พี่น้องท่านผู้ชม สรุปแล้วเช้านี้เนาะ ได้สามโตครับ พอได้ออม เมื่อคืนสี่ หัวค่ำหนึ่งก็เป็นแปดโตนะครับสำหรับมามื้อนี้เนาะ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับผม เอา ใส่กำลัง ใส่กำลังกินครับ ครับ ก็ได้แกงออมรอบเช้านี่สามโต พี่น้าก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อท่านผู้ชมและก็ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่ติดตามมาตลอดเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจพี่น้าตลอดไปนะครับเด้อ สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาเบิ่งใหม่ก็ขอฝากกดติดตามนำ นะครับเนาะเป็นกำลังแรงใจพี่น้าตลอดไปเนาะ ก็มีโอกาสพี่น้าก็สิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆไปเนาะ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณ พี่น้าก็สิขอจบไปซ้ำนี้นะครับ ติดตามคลิปหน้าต่อไปด้วยครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย